สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้ผมมีเมนูแกงป่าเนื้อใส่มะเขือ วันนี้มาถ่ายทำที่ร้านนะครับ แกงป่าเนื้อใส่มะเขือ รสชาติเผ็ดร้อนแรง รายละเอียดขั้นตอนและวิธีการเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบของเราก็มีดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อสับ ประมาณ1 ขีดนะครับ มะเขือ หั่นล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือนะครับ น้ำปลา ผงชูรส ผงปรุงรสครับ นี่เป็นน้ำสะอาด ใบกะเพรา พริกแกงเผ็ดประมาณ1ช้อนพูนนะครับ ใบยี่หร่าครับ พริกชี้ฟ้าแดงซอย แล้วก็ใบมะกรูดครับใบมะกรูดฉีกประมาณ 3-4 ใบ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาคั่วพริกแกงก่อน ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับคั่วพริกแกงให้หอม คั่วพริกแกงให้หอมๆเลยนะครับ พริกแกงเริ่มหอมได้ที่แล้วต่อไป นำเนื้อที่เราสับเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปคั่ว ลงไป คั่วจนเนื้อสุกเลยนะครับ เนื้อกับพริกแกงของเราก็เริ่มสุกหอมได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไป น้ำไม่ต้องเยอะครับเราจะแกงน้ำขลุกขลิกนะครับ เสร็จแล้วปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง น้ำเริ่มเดือดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราใส่มะเขือลงไป ก่อนที่เราจะปรุงรสนะครับใส่มะเขือก่อนเพราะว่ามะเขือสุกยากนิดนึง น้ำเริ่มเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราปรุงรสกันเลย น้ำปลาครับ ผงปรุงรส แล้วก็อันนี้ผงชูรสครับ ชิมรสชาติดูนะครับ ใช้ได้แล้วครับมะเขือสุกแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือ ใบมะกรูดฉีกครับใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าแดงซอย ใบยี่หร่าครับ ตามด้วยใบกะเพรา ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงป่าเนื้อใส่มะเขือ เดี๋ยวไปเตรียมถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับ น้ำขลุกขลิกนะครับ หอม เผ็ดใบยี่หร่า นี่ สีสันหน้าตาครับแกงป่าเนื้อใส่มะเขือของเราในเช้าวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ